โรงเรียนวัดหนองยาง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองยาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานี เขต สอง โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเก้า คน โดยการบริหารงานของนายปิยะ สายจีน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองยาง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนวัดหนองยาง เด่นด้านคุณธรรม เลิศล้ำบรรยากาศ เพิ่มความสามารถทางวิชาการ ประสานร่วมกับชุมชน เด็กทุกคนก้าวทันเทคโนโลยี พลานามัยดี มีความสุข สามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน โรงเรียนวัดหนองยาง มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบโดยใช้รูปแบบ ทีมวินโมเดล มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ยุทธศาสตร์ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในภารกิจหลักสี่งานดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนวัดหนองยาง มีการวางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับแนวทางและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กำหนดนโยบาย พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะ ตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาทางด้านวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาให้พร้อมใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนเพื่อเพิ่มศักยภาพนักเรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์และวิจัยแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา พัฒนาให้มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนวัดหนองยาง จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษาครอบคลุมงบประมาณของสถานศึกษา ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานและวิเคราะห์สภาพแวดล้อม เช่น จำนวนนักเรียน งบประมาณที่ได้รับจริง ความต้องการของชุมชน และทรัพยากรที่มีอยู่ วิเคราะห์ศักยภาพทางการเงิน ประเมินงบประมาณที่มีและแนวโน้มรายรับรายจ่าย เพื่อวางแผนให้เหมาะสมกับข้อจำกัดของโรงเรียนขนาดเล็ก กำหนดเป้าหมายและกลยุทธ์การใช้งบประมาณที่เน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การจัดสรรงบประมาณอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด ตรงตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จัดทำร่างแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการระบุโครงการ กิจกรรม งบประมาณที่ใช้ แหล่งงบประมาณ และตัวชี้วัดความสำเร็จ มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งก่อนเริ่มดำเนินการ ดำเนินการ และหลังดำเนินการ เพื่อนำผลมาปรับปรุงแก้ไขในรอบปีต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนวัดหนองยาง บริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบและข้อบังคับของทางราชการ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ มีคำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน มีการกำกับติดตามและประเมินผล เน้นทักษะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา การพัฒนาวินัย จริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ทำงานตลอดจนความก้าวหน้าในวิชาชีพเป็นประจำ มีการส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลงานเป็นแบบอย่างได้ และประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมได้รับทราบ สิ้นปีการศึกษาจะมีกิจกรรมพาครูและบุคลากรทางการศึกษาไปพักผ่อนนอกสถานที่เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดหนองยาง ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและมาตรการต่างๆ เช่น มาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษาด้านไซเบอร์ มาตรการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา มาตรการป้องกันภัยของข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัยเพื่อลดความเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดระบบสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพใช้การได้ดีปลอดภัย มีระบบการป้องกันอันตราย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวินัยคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียน โดยมีโครงการเข้าค่ายพุทธบุตร โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ระดับโรงเรียน และระดับเครือข่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้กับผู้ปกครองชุมชนได้รับทราบผ่านหลายช่องทาง เช่น กลุ่ม ไลน์ชั้นเรียน และเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนวัดหนองยาง ผลการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จากการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กดังกล่าว ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดหนองยางมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านอาที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับดีมาก สอง มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที อยู่ในระดับดีมาก สาม ผ่านเกณฑ์การประเมินความสามารถด้านการอ่านตามโครงการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์